เฟดมีแนวโน้มชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคม 2566 โดยอาจปรับขึ้นเพียง 0.25% หรือคงอัตราดอกเบี้ยหลังการล่มสลายของ Silicon Valley Bank หรือ SVB ซึ่งถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดของภาคธนาคารสหรัฐนับตั้งแต่ Lehman Brothers ล้มละลายในปี 2551 ดอลลาร์ดิ่งลงอย่างหนักในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 13 มีนาคม 2566 ตามเวลาสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยท่ามกลางวิกฤตการเงินในภาคธนาคารสหรัฐ ล่าสุด FedWatch Tool ของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก 68.6% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% สู่ระดับ 4.75-5% ในการประชุมของวันที่ 21-22 มีนาคมนี้ ขณะที่ให้น้ำหนัก 31.4% ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 4.5-4.75% นอกจากนั้นนักลงทุนยังจับตาการประชุมฉุกเฉินของเฟดในวันจันทร์ที่ 13 มีนาคม 2566 โดยการประชุมดังกล่าวจะเป็นการทบทวนและตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้าและอัตราดอกเบี้ยมาตรฐาน แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการแถลงการณ์ใดๆ